ข้อเท็จจริงเบื้องหลังของเจ้าหญิงดิสนีย์ที่อาจจะยังไม่ค่อยมีใครรู้ ก่อนจะมาเป็นการ์ตูนแอนิเมชันขวัญใจแฟนๆทั่วโลก พวกเธอจะกุมความลับอะไรเอาไว้กันบ้าง ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ในเทพนิยายต้นฉบับเรื่องโฉมงามกับเจ้าชายอสูรที่เขียนโดยนักประพันธ์ชาวฝรั่งเศส จีนมารีเลอปรินซ์เดอบอร์มานส์ในปี 1756 ไม่ได้กล่าวถึงความหลงใหลของเบลที่มีต่อหนังสือ และความเฉลียวฉลาดของเธออย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม การดัดแปลงเนื้อเรื่องของดิสนีย์ได้นำคุณลักษณะนี้มาใช้ในการพัฒนาบุคลิกภาพของเบล และเพื่อเน้นคุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ เบลในเวอร์ชันของดิสนีย์ซึ่งออกฉายในภาพยนตร์แอนิเมชันในปี 1991 แสดงภาพของเธอให้เป็นหนอนหนังสือและนักอ่านตัวยง นี่เป็นความตั้งใจที่จะเพิ่มความลึกให้กับตัวละครนี้ และเน้นความเฉลียวฉลาดและอยากรู้อยากเห็นของเธอ ดิสนีย์มีเป้าหมายที่จะสร้างแบบอย่างที่น่าชื่นชมสำหรับผู้ชมวัยเยาว์ โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการแสวงหาทางปัญญา และการแสดงพลังของการศึกษาและการเรียนรู้ การเพิ่มนิสัยตัวละครของเธอนี้ได้กลายเป็นลักษณะเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเบล และมีส่วนทำให้เธอได้รับความนิยมในหมู่แฟนๆของเจ้าหญิงดิสนีย์ ตัวละครของ Ariel จาก The Little Mermaid ของดิสนีย์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพนิยายที่มีชื่อเดียวกัน ซึ่งเขียนโดยฮานคริสเตียนแอนเดอร์สันซึ่งในเรื่องราวดั้งเดิมของแอนเดอร์สันมีตอนจบที่มืดมนและน่าเศร้ามากกว่า เมื่อเทียบกับการดัดแปลงจากดิสนีย์เป็นอย่างมาก ชะตากรรมของเงือกน้อยไม่ได้จบลงอย่างมีความสุขสวยงามแต่อย่างใด หลังจากสละเสียงของเธอและอดทนต่อความเจ็บปวด เพื่อกลายเป็นมนุษย์และตามหาความรัก ในที่สุดเจ้าชายก็แต่งงานกับคนอื่น นางเงือกอกหักและต้องเผชิญกับทางเลือก ว่าจะฆ่าเจ้าชายเพื่อทำให้ตนเองกลับกลายเป็นเงือก หรือจะอยู่เฉยๆกลายเป็นฟองทะเล ในท้ายที่สุดเธอเลือกที่จะสลายตัวกลายเป็นฟองคลื่นทะเล และกลายเป็นวิญญาณที่ไม่มีตัวตน แทนที่จะจบแบบ happy ending ดังในการ์ตูน อาเดรียนา คาซิลอตตีคือผู้ให้เสียงสโนไวท์ในภาพยนตร์แอนิเมชันในปี 1937 เรื่อง Snow White and the Seven Dwarfs นี่เป็นบทบาทสำคัญในภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอ เนื่องมาจากเสียงที่เป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นของเธอ ทำให้เธอได้รับการคัดเลือกจากวอลต์ดิสนีย์เองสำหรับบทสโนไวท์และเธอก็ทำหน้าที่ของเธอได้เป็นอย่างดี อาเดรียนาได้รับการยกย่องในเรื่องของความไพเราะและความไร้เดียงสา และเสียงของเธอก็มีความหมายเหมือนกันกับตัวละครนี้มากๆ แต่เพื่อปกป้องเอกลักษณ์ของเสียงของสโนไวท์ดิสนีย์ได้เพิ่มมาตราในสัญญาของเธอที่ห้ามไม่ให้เธอใช้เสียงในสตูดิโออื่นอีก แม้จะมีผลงานที่โด่งดัง แต่โอกาสของอาเดรียนาในการทำงานพากย์เสียงต่อไปก็มีจำกัด เนื่องจากสัญญาของเธอกับดิสนีย์ผูกขาด เป็นผลให้บทบาทของเธอในฐานะสโนไวท์ยังคงเป็นผลงานที่โดดเด่น และเป็นผลงานเดียวของเธอในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ โมอาน่า ตัวเอกของภาพยนตร์ดิสนีย์ในชื่อเรื่องเดียวกัน ที่ออกฉายเมื่อปี 2016 เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์คนแรกที่มีภาพยนตร์ของตัวเอง โดยปราศจากความสนใจในเรื่องความรักเป็นหลัก แกนสำคัญของเรื่องราวของเธอ เกี่ยวกับการเดินทางส่วนตัว การค้นพบตัวเอง และความเชื่อมโยงวัฒนธรรมกับมหาสมุทรของเธอ ซึ่งแตกต่างจากภาพยนตร์เจ้าหญิงดิสนีย์เรื่องก่อนๆที่มีความสัมพันธ์โรแมนติก หรือความสนใจในความรักมีบทบาทสำคัญในโครงเรื่อง โดยในไอเดียแรก โมอาน่าได้รับการออกแบบมาให้มีความรักกับมาอี แต่แล้วทีมผู้สร้างก็ได้ตัดสินใจที่จะมุ่งเน้นไปที่การผจญภัยของเธอเพียงอย่างเดียว และลบเส้นเรื่องที่โรแมนติกออกไป ทำให้เธอเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์คนที่ 2 ที่ไม่มีความรักในภาพยนตร์ของเธอ รองจากเมอริดา ภาพยนตร์เน้นให้เห็นถึงความสำคัญของการค้นพบตัวเอง การยอมรับรากเหง้าของตนเอง และความสำคัญของชุมชน และอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม โมอาน่าเป็นที่น่าจดจำจากการแสดงพลังของเจ้าหญิงดิสนีย์ที่แข็งแกร่งและเป็นอิสระผู้กำหนดเส้นทาง และเดินตามความฝันของตัวเอง โพคาฮอนทัส ตัวละครจากภาพยนตร์การ์ตูนดิสนีย์เรื่องโพคาฮอนทัสในปี 1995 มีพื้นฐานมาจากบุคคลในประวัติศาสตร์จริงๆ ซึ่งเป็นสตรีชาวอเมริกันพื้นเมืองของชนเผ่าพาวฮาแทน ที่อาศัยอยู่ในช่วงต้นศตวรรษที่ 17 ในปัจจุบันคือรัฐเวอร์จิเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งสิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าภาพยนตร์ดิสนีย์เป็นการเล่าเรื่องที่สมมติขึ้นมา และไม่ยึดถือความถูกต้องทางประวัติศาสตร์อย่างเคร่งครัด ตัวละครของโพคาฮอนทัสในภาพยนตร์แสดงเป็นหญิงสาวที่มีความเชื่อมโยงกับธรรมชาติ สติปัญญา และความปรารถนาที่จะเข้าใจเรื่องสันติภาพ การวาดภาพโพคาฮอนทัสของดิสนีย์จุดประกายทั้งคำชมและคำวิจารณ์ ในขณะที่บางคนชื่นชมความพยายามที่จะแนะนำตัวละครชนพื้นเมืองอเมริกันในรายชื่อเจ้าหญิงดิสนีย์และส่งเสริมข้อความแห่งความอดทน และความเคารพต่อวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ในขณะที่บางคนแสดงความกังวลเกี่ยวกับความถูกต้องของภาพยนตร์และการแสดงภาพประวัติศาสตร์ชนพื้นเมืองอเมริกันที่โรแมนติกเกินจริง ในเทพนิยายดั้งเดิมของซินเดอเรลล่าหรือที่เรียกว่า Cinderella หรือ The Little Glass Slipper ที่เขียนโดยชาลส์ เพอโรและตีพิมพ์ในปี 1697 รองเท้าของซินเดอเรลล่าถูกอธิบายว่าทำจากขนสัตว์ โดยการนำรองเท้าแก้วมาใช้ในภาพยนตร์แอนิเมชันของดิสนีย์ถือเป็นการตัดสินใจที่สร้างสรรค์เพื่อเพิ่มสัมผัสแห่งเวทมนต์และความสง่างามให้กับเรื่องราว ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องซินเดอเรลล่าของดิสนีย์ที่ออกฉายในปี 1950 ทำให้ภาพลักษณ์ของรองเท้าแก้วกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของเรื่อง และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของแฟรนไชส์ของเจ้าหญิงดิสนีย์ด้วยรูปลักษณ์ที่ละเอียดอ่อนและแวววาวของรองเท้าแก้ว ช่วยเพิ่มความรู้สึกแฟนตาซีและความน่าหลงใหลให้กับเรื่องราว สอดคล้องกับสไตล์การเล่าเรื่องเทพนิยายอันเป็นเอกลักษณ์ของดิสนีย์ เอลซ่า ตัวละครหลักจากภาพยนตร์แอนิเมชันของดิสนีย์เรื่อง Frozen ในปี 2013 ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ระหว่างการพัฒนาภาพยนตร์ เดิมทีทีมผู้สร้างมองว่าเอลซ่าเป็นตัวละครตัวร้าย แต่เมื่อเรื่องราวดำเนินไป พวกเขาตัดสินใจเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นตัวเอกที่ซับซ้อน และมีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น ในช่วงแรกของการพัฒนา เอลซ่าได้รับการแสดงเป็นศัตรูแบบดั้งเดิมมากขึ้น คล้ายกับตัวละครของราชินีหิมะจากเทพนิยายดั้งเดิมโดยฮันส์คริสเตียนแอนเดอร์เซนอย่างไรก็ตาม ทีมผู้สร้างมองเห็นศักยภาพของเอลซ่าในการเป็นตัวละครที่เหมาะสมและเข้าถึงได้มากขึ้น ซึ่งนำไปสู่การจินตนาการถึงบทบาทของเธอในเรื่องราวใหม่นี้ การเปลี่ยนแปลงของเอลซ่าจากตัวละครที่ร้ายกาจเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์อันเป็นที่รัก แสดงให้เห็นถึงทางเลือกที่สร้างสรรค์และการตัดสินใจในการเล่าเรื่องที่สามารถสร้างเอกลักษณ์และยกระดับตัวละคร ส่งผลให้เกิดเรื่องเล่าที่น่าประทับใจ และน่าจดจำที่สุดเรื่องหนึ่งของดิสนีย์ ออโรรา ออโรราหรือที่รู้จักกันในชื่อเจ้าหญิงนิทรา มีบทพูดน้อยที่สุดในบรรดาเจ้าหญิงดิสนีย์ทั้งหมด ในภาพยนตร์แอนิเมชันปี 1959 เรื่อง Sleeping Beauty เธอได้พูดทั้งหมด 18 บรรทัดเท่านั้นตลอดทั้งเรื่อง การตัดสินใจให้บทพูดน้อยที่สุดของออโรรานั้น เป็นความตั้งใจและมุ่งสร้างบรรยากาศแห่งความลึกลับ และมนต์เสน่ห์ให้กับตัวละครของเธอ ทีมผู้สร้างต้องการเน้นย้ำถึงความงามที่ไม่มีตัวตนของออโรราและบทบาทของเธอในฐานะบุคคลธรรมดาในเรื่อง แทนที่จะอาศัยบทสนทนาที่กว้างขวาง แต่เน้นไปที่การเล่าเรื่องด้วยภาพและเสียงดนตรี วิธีการนี้ช่วยสร้างบรรยากาศเทพนิยายโดยรวม และบรรยากาศที่มีมนต์ขลังของภาพยนตร์ แม้ว่าบทพูดที่จำกัดของออโรราจะทำให้เธอแตกต่างจากเจ้าหญิงดิสนีย์คนอื่นๆ แต่เธอก็ยังคงสร้างความประทับใจที่ไม่รู้ลืมผ่านท่วงท่าที่สง่างาม การออกแบบที่หรูหรา และบทบาทของเธอในเรื่องราวคลาสสิกของเจ้าหญิงนิทรา